ฉีดด้วยโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชและดิน ฉีดได้ทำให้เปลือกยางนิ่มมาก กรีดง่าย นี่เป็นยางพันสองห้าหนึ่งนะคะ กรีดง่ายมากเลย เปลือกหนา เมื่อก่อนเปลือกไม่หนาอย่างนี้นะคะ เมื่อตั้งแต่ใช้ด้วย ตั้งแต่ใช้ฉีดด้วยโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น ก็ทำให้เปลือกหนาขึ้น กรีดง่าย โอเคนะคะ คอยดูว่า กรีดมีดแรกจะออกประมาณไหนนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ หลังจากฉีดไว้ไปไว้เมื่อวันก่อน ฉีดไว้ แล้วก็พักไปหนึ่งคืน เมื่อคืนตัดและเช้านี้ก็มาเก็บ ก็ออกประมาณนี้นะคะ ตัดดีค่ะ เปลือกนิ่ม ยางก็ออกเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มค่ะ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ